ว่าไงครับคุณโดม วันนี้คุณได้กินมะนาวไปกี่ครั้งครับ
3ครับ
3 ครั้งคุณเจ้ครับคุณกินไปกี่ครั้ง
โอ้นับไม่ถ้วน
7ได้ไหม7
โอ้ยเกินนะพี่ไอ้
ไทเกอร์นี่คือไทเกอร์ผู้กำหนดกติกา
พอๆกัน
The Saw
พอๆกัน เราต้องเอากีบบางๆเว้ย
โดมเมื่อกี้นายกินยังครับ
นี่
อันนี้อะไรมันคืออะไรนะ เนี่ย
มะนาวพริก
อ๋อเลนใช่กันเลมอนเลมอน
ดู เลมอน
มอกนิ้วแตะ
เดี๋ยวกูปรับโฟกัสจากกล้องเลนโอ้โหกล้องธรรมดามันซูมได้ที่ไหนหรอวะ
กิน
ดูดิมันจะสั่นเลย
เฮ้ยอย่าพาหัวเราะกูจิ้มไม่ถูก
นี่ครับแพ้เกมนี่ โดนนำนี่เป็นเลเวล8กันนะมึงเนี่ย เลเวล5โอ้ยแต่งปืนให้เราแต่งปืนให้เราเผื่อชนะนะก้า
ดู คนลุกเลย
อันนี้รายการอย่างชิมไปขนลุกไป เพื่อนผม แซ่บแซ่บหลายนะ นี่ข่าวซ่ากันทุกคน
เห็นนะ ทำไงนะ
ถ่ายกล้องเลย
กลัวชิบหาย
เดี๋ยวโอนนะออกครับโอนนะออก มา
เรากิน
โอจับคู่จับคู่
เราจะกินสุดท้าย
จับคู่เลยมีพยานหลักฐาน
ว่า
โอ้จับคู่เลย
จะ
จับคู่ จับคู่ เสร็จอีกแล้ว นี่ เจอาถรรพ์
โอ้ไม่เกี่ยวครับเมื่อกี้ผมตายเท่ากันครับ
ดูอยู่ อ๋อได้แล้วกัน
มึงฆ่าฉันมันกูแล้ว